สวัสดีครับ ผมพงเทพปวนเทียนครับ SmartCNC ครับผม วันนี้ครับก็จะพานะครับมาดูว่าเราเตรียมเครื่องส่งนะครับของปตทนะครับสองเครื่องนะครับที่อยุธยากับที่ขอนแก่นนะครับผมตัวนี้เป็นตัว LD-1340GH ของเลียงดี้นะครับไต้หวันนะครับผมเป็นเครื่องเดสก์ท็อปนะครับผม ก็ตอนนี้เราพร้อมที่จะส่งแล้วนะครับผมสำหรับลูกค้าปตทนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ทำการต่อไฟแล้วนะครับ LD 1340นะครับ เป็นเครื่องที่ยอดเยี่ยมมากนะครับผมงานเนียบมากนะครับ โอเค ทดสอบเลยครับช่าง นี่ก็หมุน forward นะครับ โอเค feed ปอกนะครับ feed ปาดหน้านะครับผม โอเค เดี๋ยวลองอีกเครื่องหนึ่งครับ เดี๋ยวลอง feed เดิน โอเค โอเคครับ เดี๋ยวอีกเครื่องครับ เดี๋ยวลองดูอีกเครื่องหนึ่ง ตัวนู้นเลยครับ